สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเอลซ่า
แล้วก็อันนาจ้า วันนี้พวกเราจะมาเล่นทำขนมไทยให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยล่ะ
ซึ่งขนมที่พวกเราจะทำก็คือ ขนมตะโก้สาคูห้าสีนั่นเองจ้า
นี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ทำขนมในวันนี้นะจ๊ะ ก็จะมีเม็ดสาคูห้าสี แล้วก็ท็อปปิ้งห้าอย่างด้วยกันนะจ๊ะ
ส่วนนี้ก็คือดอกไม้ที่เราจะนำมาต้มกับสาคู เพื่อให้มีสีสันน่ากินมากขึ้น
และนี่ก็คือใบเตยที่พวกเราจะนำมาพับเป็นกระทง ใส่ขนมตะโก้กันนะจ๊ะเพื่อนๆ
ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มสาคูกันก่อนเลย
จากนั้นก็ใส่เม็ดสาคูสีน้ำเงินลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เติมเกลือนิดหน่อย แล้วเราก็ใส่ดอกอัญชันลงไปด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็คนคนคนเคี่ยวจนเม็ดสาคูจะสุกจ้า
โอ้โห ดูสิ สาคูสีน้ำเงินของเราสุกแล้ว
ต่อไปก็มาต้มสาคูสีชมพูกันเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ ตามด้วยดอกไม้สีชมพูจ้า
นี่ได้แล้วจ้า สาคูสีชมพูของพวกเรา ต่อไปก็มาต้มสาคูสีเขียวกันเลย เติมน้ำตาล เกลือ แล้วก็ใบเตย แล้วก็คนคนคนเลย นี่ได้แล้วจ้า สาคูสีเขียว
ต่อไปก็จะมาต้มสาคูสีส้มกันนะจ๊ะ และสุดท้ายเราก็มาต้มสาคูสีเหลือง สุกแล้วจ้า สาคูสีเหลือง
ว้าว ตอนนี้เราก็ต้มสาคูห้าสีครบแล้วนะจ๊ะ
ต่อไปเราจะมาใส่ท็อปปิ้งลงไปผสมกับสาคูกันเลยนะจ๊ะ
หม้อแรกเราก็จะนำฟักทองขูดฝอยมาผสมกับสาคูสีชมพูกันเลยจ้า เสร็จแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันเลย อือหือ สาคูของเราเหนียวนุ่มมากๆเลย เสร็จแล้วจ้า
หม้อต่อไปเราก็จะนำเผือกมาผสมกับสาคูสีเขียวกันนะจ๊ะ ใส่ลงไปตามชอบเลย เสร็จแล้วจ้า
ต่อไปเราก็จะเอามันม่วงมาผสมกับสาคูสีส้มกันเลย เสร็จแล้วก็โคเลโคเลโคเลกันเลย
ได้แล้ว ต่อไปก็นำข้าวโพดมาผสมกับสาคูสีน้ำเงิน เสร็จแล้วจ้า
และอันสุดท้ายเราก็จะใส่มะพร้าวลงไปผสมกับสาคูสีเหลืองจ้า เสร็จแล้วจ้า
ต่อไปอันนาก็จะมาสอนเพื่อนๆพับกระทงใส่ขนมตะโก้กันนะจ๊ะ อันดับแรกก็จะตัดใบเตยมาหนึ่งชิ้น เพื่อนำมาเป็นแบบนะจ๊ะ จากนั้นก็ตัดตามขนาดของแบบเลยจ้า ตัดเข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะจ๊ะ ต่อไปก็มาตัดส่วนที่สอ ง แล้วก็มาตัดอันที่สาม แล้วก็ตัดอันที่สี่ แล้วก็อันที่ห้า นี่ เราก็จะได้ใบเตยที่เป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ อันดับแรกเราก็จะจับใบเตยช่องที่สองพับเข้ามาด้านใต้ของช่องที่หนึ่ง แล้วก็จับอันที่สามพับเข้ามาสอดใต้ช่องที่สองเสร็จแล้วก็จับช่องที่สี่มาสอดใต้ช่องที่สามแล้วก็เอาขัดไว้ด้านบนส่วนที่หนึ่งแบบที่อันนาทำให้ดูเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเอาด้านนี้สอดเก็บเข้าไปข้างใต้เลยจ้า ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่แม็กเย็บเข้าไปเลย เสร็จแล้วจ้ากระทงใบเตย เพื่อนๆทำเป็นกันไหมเอ่ย
และนี่ก็คือกระทงใบเตยที่เอลซ่ากับอันนาช่วยกันทำนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะนำไปใส่ขนมกันเลย ถ้วยแรกเราก็จะมาตักสาคูสีเหลืองใส่ลงไปกันเลยจ้า
ถ้วยต่อไปอันนาก็จะมาตักสาคูสีชมพูใส่ลงไปในกระทงเลย
ต่อไปก็สาคูใบเตยสีเขียวของโปรดเอลซ่าเลยล่ะ เสร็จแล้ว
ต่อไปก็มาตักสาคูสีน้ำเงินกันเลยจ้า
ต่อไปก็สาคูสีส้มนะจ๊ะ
นี่ ตอนนี้พวกเราตักใส่กระทงเสร็จแล แล้วนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะทำกะทิเพื่อเอามาราดหน้ากันเลย
และนี่ก็คือแป้งสองอย่างที่พวกเรานำมาผสมกันไว้แล้วนะจ๊ะ ซึ่งก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมันจ้า เราก็เทลงไปในหม้อเลย แล้วก็เติมน้ำตาลทราย เกลือ จากนั้นก็เติมหัวกะทิลงไปเลยจ้า แล้วก็ค่อยๆคนๆๆให้เข้ากันเลย เติมน้ำอีกนิดนึงนะจ๊ะ นี่ได้แล้วจ้า หน้ากะทิของเรา นำมาตักราดลงไปบนตะโก้กันเลย แล้วก็เอาเผือกโรยหน้านิดนึงจ้า
นี่เสร็จแล้วจ้า ขนมตะโก้สาคูห้าสีของพวกเรา ว้าว ดูสิ ขนมตะโก้ของพวกเราน่ากินมากๆเลยล่ะพี่เอลซ่า
ใช่จ้าน้องอันนา ถ้าอย่างนั้นพี่ขอชิมก่อนละกันนะ <laughs> อืม อร่อยมากๆเลยน้องอันนา
ว้าว จริงเหรอคะพี่เอลซ่า
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้ได้ดูพวกเราทำขนมตะโก้สาคูโบราณ สนุกไหมเอ่ย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
อย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll ที วี ของพี่นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ